ไปทำพาสปอร์ตมา คนเยอะมาก วันนี้เริ่มคลิปแบบแปลกๆนิดนึง เพราะว่าลบเครื่องสำอางพอดีว่าไปทำพาสปอร์ตมาเมื่อเช้า แล้วก็นึกขึ้นได้ว่าวันนี้ไหนๆก็หยุดมาแล้วไง ก็เลยทำคลิปดีกว่า ก็ต้องลบหน้าเก่าก่อน แล้วก็เดี๋ยวค่อยแต่งใหม่เนาะ ฆาตกรใน episode นี้นะมีชื่อว่าโฮเซ่ ลุยส์ คาลวา นางเป็นฆาตกรที่ allegedly ว่าเขากินคน ว่าเป็น cannibal คือคนกินคนนะเรื่องราวของนางจะเป็นยังไงนั้น ไปฟังกันเลยค่ะ โฮเซ่เกิดในวันที่ 20 มิถุนายน ปี 1969 เขามีพี่น้องอยู่ทั้งหมด 4 คน ซึ่งรวมโฮเซ่ด้วยก็จะเป็น 5 คน ทั้งหมดเนี่ยเติบโตในเม็กซิโกซิตี้ ประเทศเม็กซิโก พ่อของโฮเซ่ตายไปตั้งแต่ตอนที่นางอายุได้แค่ 2 ขวบ ทำให้แม่ของนางเนี่ยต้องรับภาระเลี้ยงดูลูกทั้ง 5 คนเพียงลำพัง ซึ่งด้วยความเครียดที่ต้องเลี้ยงลูกเพียงลำพัง หรือด้วยนิสัยส่วนตัวก็ไม่รู้ อีแม่ของโฮเซ่เนี่ยมักจะเกรี้ยวกราด แล้วก็ทำลายลูกๆอย่างเกินพอดีอยู่เสมอๆ ซึ่งมันมีวันหนึ่งที่แม่นางอยู่ดีๆก็แบบปรีแตกองลง แล้วก็ทำลายร่างกายทุบตีโฮเซ่อย่างแสนสาหัส คือเด็ก6 ขวบอะโดนอะไรแบบนี้มันก็จะแบบ ช็อต feel ในอีดอก แล้วก็ไม่ใช่แค่ทุบตีธรรมดา แม่ของโฮเซ่ยังคว้ารถของเล่นของโฮเซ่เขวี้ยงลงกับพื้นแล้วก็แตกกระจัดกระจาย พัง ต่อหน้าลูกตัวเอง อีโฮเซ่ในวัย6 ขวบก็เลยคิดขึ้นมาได้ว่า เอาในเมื่อของมันพังไปแล้ว ฉันก็ต้องหางานทำเก็บเงินเพื่อมาซื้อของเล่นใหม่ดีกว่า ก็เป็นความคิดที่ดี นี่ไม่เถียง โฮเซ่ก็เลยเลือกที่จะทำอาชีพรับขัดรองเท้า รับเป็นจ็อบๆไปเก็บเงินค่อยๆเก็บ จนวันหนึ่งนางก็เก็บได้ครบ นางก็กุมเงินไปซื้อของเล่นใหม่ใช่ไหม พอซื้อเสร็จแล้วก็กลับบ้าน พออีแม่เห็นว่าโฮเซ่ซื้อของเล่นมาใหม่ เท่านั้นแหละ ขึ้นอีดอกเป็นอะไรก็ไม่รู้ขึ้นใหญ่เลย แล้วก็แย่งเอาของเล่นมาจากมือของโฮเซ่ เขวี้ยงลงพื้นแตกกระจาย พังอีกรอบ โฮเซ่ แม่งเป็นอะไรมากปะและเท่านั้นก็ยังไม่พอ โฮเซ่ก็ยังมีประวัติว่าเคยโดนเพื่อนของพี่ชายเนี่ยข่มขืนและทำร้ายร่างกาย คือเหตุการณ์รุนแรงเหล่านี้มันทำให้โฮเซ่ในวัยเด็กอ่ะ คือจิตใจค่อนข้างบอบช้ำพอสมควร เหตุการณ์ความรุนแรงเหล่านี้ก็ดำเนินมาเรื่อยๆจนโฮเซ่อายุได้ 12 ขวบ แล้ววันหนึ่งแม่ของอีโฮเซ่ก็แบบ อีโฮเซ่ กูไม่อยากเลี้ยงมึงละ ออกจากบ้านกูไปซะ อ้าวอีดอกไล่ออกจากบ้านเฉยโฮเซ่เริ่มตกเข้าสู่สภาวะโรคซึมเศร้าอย่างหนัก แล้วก็เริ่มติดแอลกอฮอล์ แล้วก็ติดยาในที่สุด โฮเซ่เริ่มคิดได้ว่าในเมื่อแม่ไม่เอาอ่ะ แล้ววันวันหนึ่งเงินที่มีมันก็ต้องล่อยหลอไปเรื่อยๆใช่ไหม กูก็ต้องหางานทำ นางก็เลยไปรับสมัครเป็นตัวตลกที่คณะละครสัตว์ใกล้ๆ ในช่วงนี้เองที่โฮเซ่เริ่มมีความหลงใหลในบทกวี ในหนังสือ ในเรื่องแต่งต่างๆ จนถึงขนาดว่าเริ่มแต่งหนังสือขึ้นมาเองเลยในระหว่างที่ยังทำงานอยู่กับคณะละครสัตว์ โฮเซ่ก็ได้พบรักกับลิเดีย แต่ก็คบกันได้ไม่นาน เพราะว่าลิเดียภายหลังมาให้สัมภาษณ์ว่าในระหว่างที่อยู่กินกับโฮเซ่นางจะพบเห็นโฮเซ่ทำพิธีมนต์ดำ แล้วก็มีความลุ่มหลงใน witchcraft ซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบ ลิเดียยังบอกอีกว่าโฮเซ่พยายามทำพิธีสาปแช่งคนที่เขาเกลียดแล้วก็คนที่เคยดูถูกเหยียดหยามเขาในอดีตแถมยังชอบพูดจาทำร้ายจิตใจลิเดียตลอดเวลาจนลิเดียทนไม่ไหวแล้วก็หนีไปหลังจากที่ลิเดียหนีไปโฮเซ่ก็เริ่มมาทุ่มเทให้กับงานเขียนงานกวีของเขา เขารวบรวมงานของตัวเองเอามาเย็บเล่มเป็นหนังสือเล่มเล็กๆอ่ะแล้วก็ยืนแจกให้คนที่เดินผ่านไปผ่านมาซึ่งเอาจริงๆงานของโฮเซ่คือก็ไม่ได้ดีเด่อะไรนะแต่นางมั่นหน้านางชอบไปคุยโมโอ้อวดกับคนอื่นว่านางเป็นนักเขียนที่เก่งที่สุดในโลกอะไรเงี้ย จนวันหนึ่งระหว่างที่กำลังแจกหนังสืออยู่เนี่ยแหละโฮเซ่ก็ได้พบกับอเลฮันดรา อเลฮันดราก็เริ่มพูดคุยแลกเปลี่ยนเรื่องราวกับโฮเซ่แล้วก็รู้สึกว่าโฮเซ่เนี่ยมีเสน่ห์จังเลยก็คือแบบชอบหลงใหลในกวีเป็นหนุ่มนักเขียนหนุ่มยอดกวีอะไรอย่างเงี้ยโรแมนติกอเลฮันดรากับโฮเซ่ก็เริ่มออกเดทกันแล้วนางก็พาโฮเซ่ไปเจอกับแม่ของนางซึ่งแม่ของอเลฮันดราคือไม่ชอบขี้หน้าโฮเซ่เลยเพราะหนึ่งอีโฮเซ่มาถึงก็คือพูดแต่ตัวเองพูดแต่เรื่องของตัวเองอวยตัวเองตลอดเวลาว่าตัวเองเป็นนักเขียนที่เก่งกาจเป็นนักกวีเป็นนักเขียนบทเป็นนักดนตรีคือเป็นแม่งหมดอะแล้วคนที่มันมาแล้วพูดแต่เรื่องตัวเองคือมันน่ารำคาญอะนึกออกปะแล้วโฮเซ่ก็บอกอีกว่าคือด้วยความที่นางเป็นซะทุกอย่างอะรายรับของนางก็คือได้เป็นล้านๆเลยก็คือรวยอะไรอย่างเงี้ยแต่สิ่งที่แม่ของอเลฮันดราเห็นนะก็คือโฮเซ่ชอบแต่งตัวมาในสภาพที่แบบเสื้อผ้าขาดขาดเสื้อผ้าเก่าๆวิ่นๆอะไรอย่างเงี้ยแม่ของอเลฮันดราก็แบบ มันขี้จุนี่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทั้งคู่ก็ยังคงคบกันอยู่ก็คือไม่เชื่อแม่แต่หลังๆมาเลฮันดราเนี่ยก็เริ่มรู้สึกว่าอีโฮเซ่นี่มันแปลกจริงๆว่ะมันทั้งขี้หึงขี้ control พูดจาไม่ดีหนักข้อมากจนเลฮันดราเนี่ยก็ทนไม่ไหวเหมือนกันทำให้นางตอบรับงานที่นางจะต้องย้ายไปเม็กซิโกเหนือเพื่อที่จะหนีจาก relationship นี้กับโฮเซ่นั่นเองทุกอย่างก็เหมือนว่ากำลังจะไปได้ดีจนกระทั่งวันที่ 5 ตุลาคมปี 2007 ที่มีสายโทรเข้ามาหาแม่ของอเรอันดราถามว่ารู้ไหมว่าอเรอันดราไปไหนเพราะว่านางไม่โผล่มาที่ทำงานชื่อแรกที่เด้งเข้ามาในหัวของแม่อเรอันดราเนี่ยก็ไม่ใช่ใครอื่นนอกจากอีโฮเซ่ แต่แล้วในวันต่อมาในวันที่ 6 ตุลาคมก็มีสายเข้ามาหาแม่อีกครั้งแล้วก็บอกว่าเขาเห็นผู้หญิงคนหนึ่งที่คล้ายกับอเรอันดรามาที่บ้านของโฮเซ่วันก่อนซึ่งแม่ของอเรอันดราเนี่ยก็แบบรีบแจ้งไปหาตำรวจแล้วก็บอกตำรวจว่าให้ไปตรวจค้นบ้านของอีโฮเซ่เดี๋ยวนี้วันต่อมาในวันที่ 7 ตุลาตำรวจก็เลยเข้าขอค้นบ้านของโฮเซ่ตำรวจก็เดินไปที่บ้านของโฮเซ่ก๊อกก๊อกก๊อกเคาะประตูโฮเซ่ก็เปิดประตูออกมาแล้วก็อยู่ในสภาพที่แบบมีผ้ากันเปื้อนอยู่ตรงคอคือกำลังกินข้าวเย็นอยู่ตำรวจก็เข้าไปค้นบ้านของโฮเซ่เพื่อพยายามที่จะหาข้อมูลที่มันเกี่ยวเนื่องไปถึงตัวอเรอันดราแต่สิ่งที่ตำรวจเจอ มันยิ่งกว่าข้อมูลอีกตำรวจเปิดตู้เสื้อผ้าของโฮเซ่แล้วก็พบกับชิ้นส่วนร่างกายมนุษย์ที่ถูกหั่นออกเป็นชิ้นๆและเมื่อมองดูดีๆแล้วมันคือชิ้นส่วนของอเรอันดราเท่านั้นแหละตำรวจก็รีบค้นทุกอนูของบ้านและอีกส่วนหนึ่งก็คือเข้าชาร์จอีโฮเซ่เรียบร้อยแล้วตำรวจเปิดเช็คตู้เย็นของโฮเซ่แล้วก็พบชิ้นส่วนที่เหลือของอาริอาน่าแช่อยู่ในนั้นก็คือแช่แค่บางส่วนคืออะไรอะ คือจะเก็บไว้กินทีหลังอย่างเงี้ยเหรอ และบนตู้เย็นของโฮเซ่เนี่ยมันก็มีกล่องซีเรียลอยู่ ตำรวจก็หยิบมาดูด้วยเหมือนกัน และในนั้นน่ะก็เป็นกระดูกของมนุษย์ที่ถูกทอดแล้วอ่ะ ทอดเป็นกรอบๆอ่ะ เก็บอยู่ในกล่องซีเรียลนั้น คือ ทอดอ่ะ และตอนแรกที่บอกว่าตำรวจเข้ามาโฮเซ่อยู่ในสภาพที่แบบกำลังกินข้าวเย็นใช่ไหม ตำรวจก็แบบ มึงกินอะไรเอ่ย คือรูปการมันชี้ชัดมากว่าอีโฮเซ่เนี่ยกำลังแดกเนื้อของอาริอันดราอยู่ไง เมื่อสอบถามเรื่องราวจากโฮเซ่ โฮเซ่ก็บอกว่าใช่ ฉันฆ่าเรฮันดรา ฉันบีบคอเธอจนตาย แต่ว่ามันเป็นอุบัติเหตุ บีบคอเหี้ยอะไรเป็นอุบัติเหตุก่อน โฮเซ่ยังบอกอีกว่าถึงฉันจะฆ่าอาริอันนานะ แต่ฉันก็ไม่ได้กินนางเข้าไปซะหน่อย ฉันแค่เก็บชิ้นส่วนร่างกายเอาไว้เพื่อที่จะค่อยๆทยอยเอาออกไปโยนให้หมากินเท่านั้นเอง ตำรวจก็แบบ อ่าฮะ เมื่อสืบไปเรื่อยๆ ตำรวจก็สรุปว่าอาริฮันดราตายเพราะถูกเชือกรองเท้ารัดคอจนขาดอากาศหายใจ ซึ่งสิ่งที่โฮเซ่บอกว่ามันเป็นอุบัติเหตุก็คือปัดตกไปเลย ตำรวจก็เลยรวบตัวโฮเซ่พาไปที่โรงพักเพื่อดำเนินคดีต่อ และเมื่อขึ้นศาลโฮเซ่ก็ให้การว่าฉันไม่ผิดนะที่ฆ่าเรฮันดรา เพราะตอนนั้นน่ะฉันเล่นยาและฉันก็ดื่มแอลกอฮอล์หนัก ซึ่งสองอย่างเนี้ยมันมีฤทธิ์ทำให้ฉันขาดสติ และฉันก็ฆ่าเขาโดยอุบัติเหตุ และโฮเซ่ยังบอกอีกว่าถึงฉันจะฆ่าเรฮันดราแต่ฉันก็ไม่ได้กินเขาเข้าไปนะ ฉันแค่หั่นชิ้นส่วนร่างกายของเขาเอง ผิดนักหรือไง ทีมทนายของอีโฮเซ่ก็ทำหน้าที่อะแหละ ก็คือ defend นางไปเรื่อยๆ ด้วยข้อกล่าวอ้างว่าแบบเรื่องยาเสพติดเอยเรื่องแอลกอฮอล์เอยนางไม่ได้ฆ่าแบบตั้งใจฆ่ามันฆ่าด้วยอุบัติเหตุอะไรอย่างเงี้ยจนเข้าสู่ปี 2017 ที่ตำรวจพบว่าโฮเซ่ฆ่าตัวตายอยู่ในห้องขังโดยใช้เข็มขัดรัดคอตัวเองจนตาย โดยที่ข้างๆศพเนี่ยมีหนังสือที่โฮเซ่เขียนเองในห้องขัง มีชื่อเรื่องว่าบทกวีของคนกินคน คือตกลงมึงกินหรือไม่กินเนี่ย ความที่โฮเซ่มันกำลังเขียนหนังสือเกี่ยวกับตัวเองอยู่อะแล้วบวกรวมกับความที่มันเป็นคนหลงตัวเอง มันอวยตัวเองตลอดเวลา ตำรวจก็นึกสงสัยขึ้นมาว่า คนแบบนี้เหรอที่มันจะฆ่าตัวตายได้ ตำรวจก็เลยสืบหาสาเหตุการตายของโฮเซ่ แล้วก็พบว่าโฮเซ่เนี่ยได้รับจดหมายขู่ฆ่าจากเพื่อนนักโทษ เยอะแยะมากมาย ตำรวจก็เลยส่งร่างของโฮเซ่ไปชันสูตร แล้วก็พบว่าก่อนที่นางจะตายอ่ะมีร่องรอยการถูกทำร้าย การดิ้นรน การขัดขืน แล้วก็การข่มขืนด้วย ตำรวจก็เลยสรุปว่าโฮเซ่ตายเพราะโดนนักโทษคนอื่นๆฆ่านั่นเอง คดีของโฮเซ่ก็เลยจบไปทั้งๆอย่างนั้น เพราะว่าคำสารภาพว่านางกินเรอันดราไปหรือเปล่าก็ไม่มี หลักฐานก็ไม่มี และแถมยังจะมาตายไปอีก คดีมันก็เลยครึ่งๆกลางๆ แล้วก็ไม่มีข้อสรุปที่ชัดเจน และนั่นก็คือเรื่องราวคร่าวๆของโฮเซ่ ลุยส์ คาวา ผู้ที่ได้ชื่อว่าเป็นฆาตกรแล้วก็กินเนื้อมนุษย์ คือจะบอกว่าฆาตกรหลายๆคนที่เล่าอดีตของเขาให้ฟังอ่ะ คือเขาโอเคเขาเจอเรื่องราวแบบ childhood trauma ก็จริงนะ แต่ว่าไม่อยากให้เอาไป judge ว่าถ้าสมมติว่าฉันเจอ childhood trauma ฉันจะต้องเป็นฆาตกรต่อเนื่องในอนาคตให้ได้อะไรเงี้ย มันไม่ใช่อย่างนั้น คือมันเป็นเรื่องที่แบบ มันมีผลกับสภาพจิตใจ แต่ไม่ใช่ว่าทุกคนจะต้องเป็นอย่างนั้นเสมอไป คือบางคนเจอเรื่องราวแย่ๆในครอบครัวแต่โตมาเขาเป็นคนดีเขาเป็นคนโอเคเขาคิดได้อะไรอย่างเงี้ย เราก็ต้องคิดให้ได้ ก็หวังว่าจะได้อะไรไปบ้างกับเรื่องราวของอีฆาตกรประสาทแดกคนนี้นะคะ แล้วก็ถ้าชื่นชอบยังไงนะคะ ก็กดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งข้างๆ subscribe เพื่อให้ YouTube แจ้งเตือนในทุกๆการอัปเดตด้วยนะคะ แล้วก็ถ้ามีเรื่องไหนที่อยากให้พูดถึงก็คอมเมนต์มาบอกข้างล่างก็ได้ ก็มาเจอกันใหม่โอกาสหน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ